คิดถึงประจวบวันนี้พัชจะพามาเที่ยวกันนะคะ ทุกคนเป็นวันชิลๆ
แวะ
วัดถ้ำเขาเต่าก่อนเลยนะคะ ทุกคนมองไปก็คือจะเป็นรูปเต่าข้างๆ ก็จะเป็นรูปสิงห์ Amazing Thailand แวะกินไอติมไผ่ทองนะคะ
แลนด์
เดินออกมาก็จะเป็นเขื่อนปานนะมีศาลาลอยน้ำไปต่อกันที่หาดทรายน้อยนะคะ
น้ำ
ทุกคนวันนี้คือน้ำแรงมากแล้วก็น้ำเป็นสีอันตรายมากแต่ว่าเราก็ยังเล่น
เทา
แวะนอนบ้านคุณยายนะคะ ทุกคนก็คือไม่เสียค่าที่พักนะวันนี้เช้ามาเดินทางไปประจวบนะคะ
ตื่น
แวะเขาตามม่องไล่ก่อนเลยซื้อปูมาทีไรต้องแวะซื้อปูมาที่นี่
ม้า
แวะเขาล้อมหมวกเจอข้างด้วยน่ารักมาก มาอ่าวมะนาวเลยค่ะทุกคนอ่าวนี้คือพัดเล่นมาตั้งแต่เด็กๆเลย ใดๆคือคิดถึงตอนเด็ก กินปูม้าดึงกันทุกคนน้องมีไข่ด้วยนะคะ อร่อยแบบฟินมาก
ได้กินปูแล้วรู้สึกชื่นใจ
เมื่อก่อนพ่อพัดทำงานที่นี่นะคะทุกคนแม่ก็ขับรถจากลาดลีมาหาพ่อที่ประจวบแบบเกือบทุกอาทิตย์เลยอะหันไปอีกทีหนึ่งน้องแพ้ปูปากบวมปากเจอไปแล้วมาที่นี่ต้องกินไอติมทอดรสมะนาวเท่านั้นอร่อยมากสุดคือร้องจะเอาเสื้อผ้าใหม่
ล่า
โอเคแล้วสบายใจแล้ว ไปหว้ากอกันต่อเลย
เป็นแฟนกันเปล่าฮะ
จริงๆคือ